ครับเช้านี้ ขึ้นดอยสุเทพ นะครับ ปีใหม่พอดีเลย ฉลองปีใหม่พอดี ได้น้องใหม่นะครับน้องใหม่นี่ชื่อน้องวันครับอยู่ แถวไหนเชียงใหม่
อยู่ไทยเชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่ทำงานอะไรครับ
ตัดผ้าค่ะ
ตัดผ้าเนาะนี่ฮะน้องเขามาประจำนะมาประจำ มาวิ่งประจำเลย แล้วจะมี น้องอีกสองท่าน สวัสดีปีใหม่จ้า
ใช่ค่ะ
ปีใหม่ครับ แล้วมีอีกน้องอีกสองคนนะเห็นน้องคนนี้อันนี้ แมนยูลิเวอร์พูลนี่ชื่อน้องอะไรครับ
ลิเวอร์พูลค่ะ น้องฟ้าค่ะ
น้องฟ้ากับน้อง
น้องแสงค่ะ
แสง นี่แมนซิแมนยูแพ้บ่อย ตอนหลังผมไม่ค่อยใส่ละ วันนี้ขึ้นมาก็เจอน้องๆเขาทักทายกันตามภาษา ออกกำลังกายนะครับ แล้วมีโอกาสนะครับมาเจอน้องสามคนมาทักทายกันได้นะครับชื่อน้องวันเนี่ยน้องวันเนี่ย น้องฟ้ากับน้องแสงนะครับ แล้วเจอกันที่ พระธาตุดอยสุเทพนะครับ